ยิ่งสื่อสตรีมมิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ บุคลากรที่ทำอยู่ที่เดิมมันไม่พอทำให้เราได้จับโอกาสมากยิ่งขึ้นครับ เพราะว่ามันยังว่างแล้วก็ยังใหม่ เหมาะที่จะไปรับประสบการณ์ตรงนั้น ถ้าเราพร้อมแล้วเนี่ย ถ้าเราแบบเตรียมตัวมาพร้อมเพื่องานนี้โดยเฉพาะหรือว่าฝึกมาเพื่อสายนี้โดยเฉพาะ มันก็เป็นที่ที่น่าจะพิสูจน์ตัวเองได้ สวัสดีครับ กอล์ฟ ธนกฤต เอ็นดูรัศมีนะครับ ตอนนี้ศึกษาอยู่สาขาวิทยุกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์และการผลิตสื่อสตรีมมิ่งชั้นปีที่ 3 คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพครับ ปัจจุบันก็เป็นนักพากย์อิสระนะครับผม พากย์ให้หลาย ๆ สื่อสตรีมมิ่งแล้วก็หลาย ๆ แอปพลิเคชัน แล้วตอนนี้ก็ทำเพลงกับเพื่อน ๆ ด้วย เพลงที่เป็นที่รู้จักกันเยอะ ๆ นะครับ ก็จะมีแทนบอยซิกาดิวลงรักหมวดบุษรา โจรตาใหญ่หรือว่าจ่าประสิทธิ์อะไรมากมาย โอ้โห รับรองว่ามันแน่นอนนะครับผมใน Channel S Max Party ทาง YouTube นะครับผมที่เป็นสตรีมมิ่งหลักของเราตอนนี้ เมื่อก่อนนะครับที่เพื่อนๆแบบอยากจะทำผลงานเองกึ่ง showreel ด้วย แล้วก็นำไปเทียบเกี่ยวกับการเรียนการสอนด้วยนะครับไปร่วมงานกับศิลปินที่สนิทกันอย่างเช่นพวกวารินส์ซีทริปขนมนนนินายพลเชษอะไรพวกนี้ หลังจากนั้นเราก็รู้สึกว่าเราก็อยากทำเพลงของเราเองขึ้นมา มันน่าจะสนุกเราก็หาว่าจะเอา topic อะไรดีมาทำเพลง ปรากฏว่ามีรุ่นพี่ครับผมเขาไปทำเสรีร้านกาแฟ และเขาก็เอาเรื่องน่ารักมาเล่าให้เราฟังพอเขาเอาเรื่องน่ารักมาเล่าให้เราฟังปุ๊บเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่ามันต้องแซวซะหน่อยแล้วไอ้เต้าพี่คนนี้ว่าเขาเจอไอ้เต้าคนน่ารักยังไง มันก็ทำให้ออกมาเป็นเพลงแทนบ่อยนั่นแหละครับท่านผู้ชม ประสบการณ์การทำเพลงนะฮะอย่างแรกก็เราจะแต่งเนื้อแล้วก็แต่งคีย์แต่งคอร์ดแต่งเมโลดี้ขึ้นมาแล้วเราก็ลองนำมาขึ้นคอร์ดในซอฟต์แวร์ หลังจากเราขึ้นคอร์ดขึ้นดนตรีเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาอัดกัน หลังจากเราอัดเพลงกันเสร็จเราก็ได้เพลงที่เป็นแบบ demo เบาๆ เราก็ลองแบบให้ฟังกันดูว่าโอเคไหมแล้วพอเริ่ม mastering เนี่ยเราก็มาดูว่าจุดไหนที่ต้องแก้ก่อนที่จะนำลงหลังบ้านของทางสตรีมมิ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้เราก็ผูกกับทาง JOOX ทาง Apple Music แล้วก็สตรีมมิ่งเพลงหลาย ๆ เพลง ก็ถือว่ามันเป็นโปรเจกต์เพื่อการศึกษาของพวกเราก็อยากทำ MV ที่มันไม่มีข้อจำกัดจากความตั้งใจของพวกเราเอง ค่อนข้างสำคัญนะครับผมในการเรียนการสอนกับการทำคอนเทนต์และอยากสร้างรายได้ในยุคนี้ครับเพราะว่าด้วยความที่สถานการณ์โควิดอะไรประมาณนี้ครับทำให้สื่อสตรีมมิ่งหลาย ๆ สื่อพยายามที่จะพัฒนาแอปพลิเคชันขึ้นมาเพื่อที่จะผลิตสื่อขึ้นมาตามแบบความต้องการของตลาดการที่ศึกษาเนี่ยเราจะได้รู้ช่องทางในการพัฒนาสื่อของเราให้มันได้คุณภาพได้มาตรฐาน แล้วเหมาะที่จะขึ้นสู่สตรีมมิ่งนั้นๆไม่ว่าจะเป็นซีรีส์รายการโทรทัศน์ย้อนหลังการพากย์หรือแม้แต่เพลงก็ตาม การพากย์นี้ก็เกี่ยวกับสื่อสตรีมมิ่งด้วยเพราะว่าสื่อสตรีมมิ่งเดี๋ยวนี้เขาก็มีซีรีส์ที่มาลงนะครับ ไม่ว่าจะ Netflix Monomax iQIYI Line TV Pops อะไรเงี้ยครับมากันเต็มเลยแล้วก็รับซีรีส์รับแอนิเมชันรับการ์ตูนอะไรเงี้ยมาฉายทำให้เสียงภาษาไทยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกลุ่มตลาดในประเทศเราที่จะดาวน์โหลดแอปมาเพื่อเช่าต่อเดือนหรือว่าดูฟรีก็มี การพากย์เสียงก็จะมีศิลปะแห่งการพูดหรือ Art of Speaking อะไรประมาณนี้ครับที่เป็นการเรียนการสอนของวิชาในเอกนี้ ผมก็มีแบบเขาเรียกว่าอะไรลูกเล่นกับการพากย์มากยิ่งขึ้น พอศึกษาไปจนละเอียดขึ้นเราก็ได้รู้แล้วว่าบางทีเราใส่ลูกเล่นไปในคำพูดได้ ให้ผลงานของเราดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้น แล้วพองานเป็นธรรมชาติจนแบบสมบูรณ์เป็นชิ้นงานมันสร้างมาตรฐานใหม่ให้งานพากย์ไทยได้เลยเพราะว่างานพากย์ไทยทุกวันนี้มันไม่เหมือนเมื่อก่อนละอย่างเมื่อก่อนมันก็จะเป็นแนวทีมที่จะเป็นเสียงตามจินตนาการของคนที่ดีไซน์ออกมา แต่ทุกวันนี้เขาพยายามเลือกเสียงนักพากย์ที่ใกล้เคียงกับนักแสดงมากที่สุด แล้วก็ลีลาการออกหรือว่าลีลา feeling อะไรพวกนี้ให้ได้ใกล้เคียงกับนักแสดงมากที่สุด เพราะว่าเขาก็อยากจะให้คนดูพากย์ไทยได้แบบได้อรรถรสแล้วไม่เสียอรรถรสต้นฉบับมากที่สุด ทุกวันนี้ฮะสื่อสตรีมมิ่งเนี่ยมันก็มีหลากหลายช่องทางให้เราได้แสดงตัวตนนะครับผมการที่เราจะเป็น content creator หรืออะไรพวกนี้อย่างแรกเลยเราต้องรู้จักตัวเองก่อนว่าเราอยากจะทำอะไรและอยากจะให้อะไร สิ่งที่ควรโฟกัสอย่างแรกอ่ะมันไม่ใช่ยอดวิวยอดผู้ติดตาม แต่มันอยู่ที่ว่าคนดูอ่ะควรจะได้อะไรจากคอนเทนต์ของเราความสุขหรือเปล่าเขาควรจะสนุกหรือเปล่าหรือว่าเขาควรจะหลอนไปกับเรื่องที่เราเล่าหรือเปล่าหรือว่าเขาจะหลงใหลเสียงของเราที่เราทำลงไปหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับพวกเราทุกคนแล้วฮะว่าเราจะผลิตอะไรออกมาตามเอกลักษณ์ของเรา